ดวงตาของทอง สุนัขข้างถนนหลังอาน มันไม่ได้มองเห็นแค่โลกใบนี้ มันเห็นบางอย่างที่มนุษย์ธรรมดาไม่เคยมองเห็น วิญญาณเร่ร่อน ดวงตาของมันจะส่องประกายสีทอง เมื่อมันจ้องมองอากาศธาตุราวกับกำลังสื่อสารกับใครบางคน เด็กสาวกำพร้าชื่อน้ำใสไม่เคยเข้าใจท่าทางประหลาดประหลาดของทอง วันหนึ่ง ทองเริ่มเห่าเสียงดัง พร้อมชี้ไปที่มุมมืดของห้อง น้ำใสเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่แล้วเงาตะคุ่มก็ปรากฏขึ้น พร้อมกระซิบคำขู่ น้ำใสกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทองพุ่งเข้าใส่เงาที่มองไม่เห็นนั้นอย่างไม่ลังเล เสียงเห่าดุดดัน ดุจจะปกป้องเจ้านายให้ถึงที่สุด ทุกคืนทองจะคอยเตือนน้ำใสถึงอันตรายที่มองไม่เห็น พลังพิเศษของทองไม่ใช่เรื่องบังเอิญ น้ำใสเริ่มสงสัยในตัวสุนัขข้างถนนแสนภักดี จนกระทั่งวันหนึ่ง วิญญาณของแม่น้ำใสปรากฏกายอย่างแผ่วเบา ทองจึงค่อยๆ กระดิกหาง พลางชี้ไปยังวิญญาณแม่ของน้ำใส เป็นการบอกใบ้ความจริงอันน่าสะเทือนใจ ว่าทองคือผู้ส่งสารจากสวรรค์ คือสายใยสุดท้ายที่เชื่อมน้ำใสกับอ้อมกอดของแม่ที่จากไป คอยส่งคำเตือนและความรักมาให้เธอเสมอ